ที่ต้องเดินหน้าไขปริศนาต่อไปคือกรณีชาวสวนปาล์มที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปเจอกับซากรถเก๋งยี่ห้อ BMW ถูกฝังไว้อยู่ใต้ดินนะครับในสภาพที่รถเนี่ยถูกชำแหละออกไปแล้วจนทำให้ชาวบ้านเขาก็กังวลว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอำพรางมันเกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติดการทำผิดกฎหมายหรือไม่ทำไมถึงเอารถมาฝังไว้ตรงนี้ ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ครอบครองแล้วนะครับเป็นชายชาวอเมริกันที่ไม่ได้อยู่ในไทยแล้วครับ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานรถที่ถูกฝังพบว่าเป็นรถ BMW รุ่น สามสองสาม ไอ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยรถคันนี้ถูกฝังดินความลึกประมาณหนึ่งเมตรห่างจากทางเข้าสวนปาล์มประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ในรถไม่พบร่างผู้เสียชีวิตอย่างที่ชาวบ้านหลายคนเขากังวลครับ ตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบพบว่ารถคันนี้จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมปีสี่หก ผู้ครอบครองชื่อนายมิเชลอายุห้าสิบสองปีสัญชาติอเมริกัน โดยที่อยู่ตามที่แจ้งจดทะเบียนไว้คือตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ต่อมาตำรวจก็เลยเดินทางไปที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นบ้านที่ชายชาวอเมริกันคนนี้เคยพักอาศัยนะครับแต่พอไปถึงกลับไม่พบตัวแล้วเพราะว่านายมิเชลเดินทางออกจากประเทศไทยไปเกือบสิบปีแล้วตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบสอง ขณะนี้ตำรวจได้ประสานไปยังกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ประสานงานกับตำรวจสากลเพื่อติดตามนายมิเชลมาให้ข้อมูลถึงรถ BMW ที่ถูกฝังนี้ไปฟังเสียงพลตำรวจตรีสมชายครับ
ก็เดี๋ยวเรารอผลการพิสูจน์ที่รถนะครับ ว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ส่วน ผู้ครอบครองรถตอนนี้เรากำลังอยู่ในชั้นการสืบสวนดูว่าชัดเจนไหมแต่เบื้องต้นแล้วคร่าวๆว่าใครเป็นผู้ครอบครองนะครับ แต่ว่าขอรายละเอียดอีกนิดนึงครับ
มาจากภูเก็ตไหม
เขาบอกว่ามาจากจังหวัดภูเก็ตหรือใกล้เคียงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวขอดูเลขตัวถังรถอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะชัดแล้วครับ
สอบพยานไปกี่ปากแล้ว
ขอพยานไปสี่ห้าปากครับ
สำหรับสวนปาล์มที่เจอรถคันนี้ครับมีนายอนันต์ชูแก้วอายุ สี่สิบแปด ปีผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของครับทางตำรวจก็เรียกตัวมาสอบปากคำเบื้องต้นแล้วทางผู้ใหญ่เนี่ยให้การว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเอารถ BMW มาฝังเอาไว้ก็ไม่รู้ด้วยว่ามาฝังตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้ามาที่สวนปาล์ม มีรายงานว่าตำรวจกำลังติดตามข้อมูลกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่และมีข้อมูลว่าอาจจะเป็นแก๊งชำแหละรถ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรถที่หนีไฟแนนซ์หรือไม่ก็อาจจะเป็นรถที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมาย แล้วก็เอามาฝังไว้เพื่ออำพรางหลังชำแหละเพื่อนำชิ้นส่วนไปขายให้กับอู่รถต่างๆแล้วครับ